เป็นใครดูคุ้นๆเธอเป็นเธอไม่
พร้อมตลอดเวลานะ
ดังๆเลยดิ
ฉันคนนี้ใช่ไหมที่ทำให้เธอ
อุ้ยเขาจำท่าได้
จะไม่ทำอีกแล้วคนดีฉันขอโทษให้ตีสิบทีแค่เธอดีกันนะยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันทั้งวันได้ไหม ยามมันเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอก่อนนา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  ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ
ไม่ได้แล้ว
เงาเงา
เต้นไปก่อน
นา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  ยิ้มและยิ้มและยิ้มและเงาเงา
เทคที่หนึ่งนะ
ยิ้มบ้างได้ไหม
อุ้ย
ยามมันเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายคนดีรอยยิ้มของเธอมัน
ไปเรื่อยๆ เข้าไปตัดเอา
อ้าว
ไม่ทำอีกแล้วคนดีฉันขอโทษให้ตีสิบทีแค่เธอดีกันนะยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วไม่ทำอีกแล้วคนดีฉัน
อุ้ย ลืมขออีกรอบ
ที่สาม
ขอโทษให้ตีสิบทีแค่เธอดีกันนะยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันทั้งวันได้ไหม ยามมันเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอก่อนนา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  ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ เงาเงา นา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 ยิ้มและยิ้มและยิ้มและเงาเงา
ดีแต่อีกรอบที่สี่นะ
เอ้ยเมื่อกี้ผิดด้วย
ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ ยามมันเธอไม่ยิ้ม
พร้อมนะ
แค่เธอดีกันนะยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันทั้งวันได้ไหม ยามมันเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอก่อนนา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  ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ เงาเงา นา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 ยิ้มและยิ้มและยิ้มและเงาเงา
อีกรอบ ใบไม้ผ่าน
นะ
อันนี้วิ่งผ่าน
จริงเหรอ
นะหนึ่ง
เดี๋ยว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 คนนึงขอพักหน่อย
แต่เมื่อกี้ท่ายิ้มอะไรคือดีมากอะ
เมื่อกี้ยิ้มเหรอ
ไม่ท่าที่ทำอย่างเงี้ย ดี
เมื่อกี้เอาแค่ข้างเดียวเพราะสองข้างไม่ได้ว่ะโฟกัสขาอะ
อืมเอาใหม่มา
ได้ไหม ตีสิบทีแค่เธอดีกันนะยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันทั้งวันได้ไหมยามมันเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอ
สนุกนะยิ้มร่าเริงสดใสเขาพูดได้เนาะเองค่อยไปตัดเสียงเอานะ อย่าล็อกท่ามากปล่อยไหลเออดี เออ ดี
ลืม
ก่อน
อีกแล้ว
ค่าแล้วนะต่อไปครั้งที่หกนะ
แต่อันที่สามอ่ะเอ้ยอันนี้ห้าเหรอ
อันที่สามใช่อันที่สามอะกำลังดี
อ่ะ
ให้ตีสิทีแค่เธอดีกันนะยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันทั้งวันได้ไหม
เอออย่าล็อกท่ามากมีน เปิบเปิบไป
ยามเธอยิ้มแล้วใจ
สนุกหน่อย
มันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอกอด
เออดี ยก ยกเออ
ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ
เออดี
เงาเงา เนี่ยยิ้มและยิ้มและยิ้มและเงาเงา หน่อยนี่หน่อยกับตายใจมันก็วนก็วายเหมือนไม่
ดี
อะไรอันนี้ดีกว่าเหรอ
ดีดีมากอันเนี้ยไม่เชื่อลองดู
โอ้ยจะละ